ำนิดนึง อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นน้ำพริกหนุ่ม
อ่ามาพริกตำ
โอ้
น้ำพริกตำ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกตำเหมือนกัน
อามาอามา
มาเคิม
มีนายมีนาย
อ๋อน้ำ มะเขือ
อ๋อ
อันนี้ก็เรียกว่าอะไรนี่เรียกว่าอะไร มะมะเขืออะไร
มันคือ
มะเขือม่วง
อ๋อ
มะเขืออย่าง มะเขืออะไร
มะคือตำ
มะเขือตำเลย
มะคือ
มะเขือ
เออ
อ๋อ ก็คือตำมะเขือคือตัวนี้
อันนั้นตำ
ครับคล้ายๆกัน
เผาไผ่ว่าตำ
อืมตำ
มีเผาไฟเผาไฟ
อ๋อ เผาไฟก่อนแล้วก็มาตำนะครับ
ตำ
อันนี้เผาแล้วก็มาตำก็กลายเป็นตัวนี้ อาหารนี่คล้ายๆกับอาหารลาวแล้วก็อาหารไทยเลยครับ ก็เพราะว่าคือที่มาอันเดียวกัน อันนี้อะไรครับเนี่ยอันนี้
เนี่ยพักลึง
ผักนึ่ง
พักมวยลึง
ผักนึ่ง
ผักนึ่ง
เออ
ก็เหมือนกันครับ ผักนึ่งจิ้มกับน้ำพริก
อ๋อ เออ
เออน้ำพริก
มะเขือจะอร่อยมากนะครับ
เออมาคือมาคือ แต่เราดูรถก็
แล้วนี่คือปลาปิ้งที่ว่าเขาเตรียมนี่ใส่ขมิ้นด้วยไหม
ปลาปิ้ง เขามีเขามี
ขมิ้น ใส่ขมิ้นด้วย โอ้โหกลืนน้ำลายเลย
เออ
แล้วก็ใส่กระเทียมใส่อะไร